หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม โอ้ยหนาวโอ้ยมันน่าเลยเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน โอ้ยหนาว
โอ้ยหนาวจริงนะนุ๊บเนี่ยโอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยหน้าหนาวไม่ต้องคิดมากแต่เพื่อนนะ หน้าหนาวนี่ใช่เลยหิมะตกแน่ๆเพื่อนนะ
ขนาดเลยนุ๊บ
เออ แน่นอนนะ
โอ้ยนี่นายเชื่อเรื่องคริสต์มาสเลยเนี่ย
เออนะเพื่อนนะ ตอนนี้เราก็มีแค่เสื้อหนังโง่ๆเลยนะ
เสื้อหนังโง่ๆใช่เราก็แค่เสื้อหนังโง่ๆหนึ่ง โอ้ยหนาวเฮ้ย ไฟไฟไม่ไม่บ้าไงฮะ
มาเป็นดินจะมายังไง
เออนั่นดิโอ้ย
ในเมื่อเราจะแก้เป็นคริสต์มาสแล้วเพื่อนนะ
อ่ะทำไมอ่ะโอ้ย
เราไม่ทำต้นคริสต์มาสเลยเพื่อน
หืมคริสต์มาสนี่นายเชื่อเรื่องคริสต์มาสอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อน ยองน้อยแล้วก็ไม่มีอะไรเสียเพื่อนนะ
เฮ้ยก็จริงของนายอะโอ้ยหนาว เฮ้ยเอาไงดี
เฮ้ยหิมะไม่ตกสักหน่อย
แต่อากาศข้างนอกมันโอ้โหดิ ดินเปลี่ยนสีมาเลยเฮ้ย หนาวอุ้ยลมหนาวแล้วเฮ้ย แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
นายไง
อ่ะฉันเหรอ
ใช่ ไปเลยอ่ะ เออ ไปเลย ฉันถือเข้าบ้านอีกนะ
ทำไมนายเฝ้าบ้านด้วยอ่ะจะบอกท่านจะเฝ้ากองไฟนี่ไม่ให้ฉันออกไป
โอ้ยน่าฉันหวังดีเพื่อนนะ สมมติว่าถ้าเราขอพรจากซานตาคลอสได้เนี่ย เราได้ได้ของจากซานตาคลอสไง เราได้ทำต้น อ่า อะไรนะ ต้นอะไร ต้นคริสต์มาส ใช่ ต้นคริสต์มาส อืม นั่นแหละนะ นายเลยเพื่อนนะ
ฉันหนึ่งแล้วเหรอโถ่เอ้ยอ่ะทำง่ายๆกันนะ โอเคไปตัดไม้ไว้ก่อน
ตัดไม้เยอะเพื่อนนะ
เออกระดูกโอเคเอาขนให้พร้อม โอ้ยไปนะไปนะนุ๊บ เฮ้ย
เออเออ ไปดีมาดีเพื่อน
โอเค ขอบคุณมากไอ้กระแตง โอ้ยอยู่ได้ไงเนี่ยโอ้โหโอ้ น้ำไม่น้ำแข็งเลยอุ้ยโอเคต้นสนไหนต้นสนไหนโอ้โหเป็นน้ำแข็งเลย อยู่ได้ไงเนี่ยโอ้ย Merry Christmas โอ้ย ต้องพรุ่งนี้ดิโถ่เอ้ย โอ้ย อ่ะนั่นไงต้นสนใช่ปะไม่ใช่โถ่เอ้ย วิ่งวิ่ง เฮ้ยแต่นะทำไมตรงนี้มันหนาวตรงนี้มันอุ่นๆวะ เฮ้ย เอา คำสาปแน่ๆเลยหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านน้ำแข็งเฮ้ยแต่ก็ดี โอ้ยแต่เอ้ยร้อนอ๋อร้อนร้อนโอ้ยร้อนเหงื่อออกเลยเฮ้ยโอ้ยมีลาวาด้วยเฮ้ยอุ่นแน่ๆเลยแต่ว่าอย่าทำนะเฮ้ยอากาศร้อนอยู่ เอาละ เอาต้นไหนดีนะเอ้ยต้นต้นต้นไหนดีอ่ะต้นนี้ แล้วกันนะขอตัดแล้วกันนะเผื่อไปใช้อีกอืม ตัดเป็นขนพุดเดิ้ลเลยเนี่ยแหม ต้นคริสต์มาสเราต้องได้ของดีจากซานตาคลอสแน่ๆเลยอืมเอาละโอเคได้มาประมาณนี้แล้วอืม โอเคตัดไม้ตรงนี้ดีกว่านะ อู้โอเคได้ไม้ โอ้นี่แหละ มีสิบ seedling ให้ drop ไหม ได้ seedling มาเลยเอาไปปลูกบ้านเงี้ยขี้เกียจเฮ้ยขี้เกียจปลูกเองเนี่ยเอากระดูกมาเนี่ยเฮ้ย seedling drop หน่อยได้ไหมสักต้นยังดีเฮ้ยขอร้องอือ มีไหมสักต้นไหมโอ้ไม่มีเลยอ้าวเฮ้ยสวรรค์มาโปรดอือหือเนี่ยขอบคุณครับนี่เอาละเวลากลับเข้าบ้านเลยเนี่ยเมีย เอาละเอาละเอ้ย โหแต่ว่าโอ้หนาวหนาวหนาวใส่ก่อนเอ้ย ใส่ก่อน โอเค โอ้ยโอเคอุ่นหน่อยเอ้ยอุ่นบ้าเย็นเลยโอ้ยเป็นน้ำแข็งเลย เฮ้ย เอาละเอาละเอาละ มาทำต้นคริสต์มาสดีกว่านะเฮ้ย เอาละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอขอหน่อย นี่จิกโอ้อุ้ยพายแอปเปิล ขโมโดหน่อยนะขนมปังขนมปังใช่เอาไปให้ซันตาคลอสนี่ แต่ขอพรให้ลุงกินซันตาคลอสเอ้ยไม่แล้วไปแล้วโอ้โห นะการที่เราจะให้ซันตาคลอสมาเนี่ยเราต้องมีของขวัญให้กับเขาด้วยนะนูบนะเอาละเรามาปลูกนี่ว่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ นี่จึ๊บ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 อืม ปลูก ซันตาคลอสแบบไม่ง่ายคนจนของเรา โตเออโอ้โห นี่ต้นคริสต์มาสของจริงเนี่ย เฮ้ยของจริงแหละของจริงแหละนะ เราจะตัดไม้เพื่ออะไรแค่ต้นนี้มาก็พอเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราได้นะโอเคเอาละ เฮ้ยนูบนูบ
อ้าวว่าไงเพื่อน
โอ้เรียบร้อยเพื่อนนะ
โอ้ได้แล้วโอ้สุดยอดเลยเพื่อนนะต้นคริสต์มาสของเรา
แน่นอนนะแต่ว่าเจ้าคริสต์มาสเนี่ยเราจะไม่มี อะไรอ่ะ
ไม่มีดาวใช่ไหมเพื่อนนะ
ใช่มีดาวไอเดีย
ก็ลองไปหาอะไรให้มันทำเป็นดาวได้เพื่อน
อะไรเป็นดาวได้เหรอ เฮ้ยนั่นมัน glowstone เฮ้ย ใช่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนั้นนะก็ เราก็ต้องมีดาวใช่
น่าจะเอาจริงเหรอเพื่อน
เออนะ เฮ้ยแต่ว่ามันจะขึ้นยังไงสูงก็สูง ฮัลโหลครับ มีของให้ผมไหมหิวข้าวเลยกินอะไรกัน เอาละยำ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 เอาละไม่มี glowstone เลยเหรอ glowstone ไหน อืมไม่มีเลยโถ่เอ้ยโถโถโถ เฮ้ยเอาท่าหน่อยนะ เอาเท่าที่มีแล้วกันนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เอานี่ไงไหนๆก็เอาหน่วยหน่วยแดงๆไง เฮ้ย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 ไม่เห็นนะไม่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 มีหรอกไม่มีหรอก ไม่มีเห็นหรอกจริงๆเฮ้ยหมดลงทางลงทาง ไม่มีไม่มีไม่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 เห็น ลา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  เอาละต่อไปสีแดงมีสีแดงให้ผมใช้แถวนี้ไหมอุ้ยนั่นอะไร creeper เฮ้ยเฮ้ยไม่ดิไม่ดิ งบงบงบคนน้อยคนน้อย เฮ้ยปึ๊บ งบคนน้อยช่วงนี้ต้องมีตังค์เอาละ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมโอเค โอเค คิดซะว่าเจ้านี่เป็นลูกกระดิ่งแล้วกันนะให้กับเราสองคนนูบกับเรานะ เอาละแปะตรงนี้ตรงนี้นี่เอาละ แม่เหมือนต้นเบอร์รี่เลย เอาละที่เหลือก็รอคุณซานต้ามาคุณซานต้าครับผมเอานี่วางโต๊ะเลยนี่นี่นี่บอกแล้วนี่นี่นี่ มีขนมปังนี่นี่นี่เลย นี่เริ่มเย็นแล้วเลยเนี่ยเอาละ เก็บไปแล้วอ่ะขนมปัง เอาละ เต็มการเลยเพื่อนเฮ้ยเต็มร้อยแหละถ้านายขออะไรอ่ะฉันนะฉันอยากจะได้ดาบที่แข็งแกร่งที่สุดโลกนี่ขอมากไปไหมเนี่ยก็ไม่ได้ขอมากไปเพื่อนนะก็แค่อยากจะได้ดาบที่มันแข็งแกร่งเอาไว้ฆ่าซอมบี้ง่ายๆเพื่อนนะ เออนี่งั้นฉันขอพี่เอกที่เก่งไม่ดิขอพี่เอกที่แกร่งที่สุดในโลกกันนะโอ้นี่นี่นายก็ไปต่างฉันเลยเนี่ยเออน่าถ้าได้มาแล้วก็นะเราเนี่ยจะเอาไปทำเงินพอได้เงินมาเนี่ยพอเราขึ้นมาเราจะจับบอกว่าต้นซานตาคลอสที่ใหญ่มากๆนะ ปีหน้าไงปีหน้าอ๋อก็ไอ้ดีๆเพื่อนนะถือว่าเราตอบแทนคุณซานตาคลอสไงเราต้องจัดเน็ตเรื่องอ่าคุกกี้นมถึงรอบนี้จะไม่มีแต่รอบหน้ามีนะเออนี่ เอาละ มันแต่นุ่นบังโอ้ยขอปลาเพื่อน เอาละเราจะมาผ่านปีนี้ด้วยกันนะซานตาคลอสนะเออเลยเวเวเชลแล้วไม่เอ้ยพอพอพอเลิกเลิกอ๋ออะไรคนจะร้องเพลงเออน่า ใครเราอยู่กองไฟนี่ความสุขอะเอ้ย เราไปกันนะโอเคโอเค
We wish you a Merry Christmas อ่าคริสต์มาสจงเจริญคริสต์มาสจงเจริญ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย โอ้ยหนาวก็หนาวไม่อยู่ที่นอนแล้วไงฮะ
เฮ้ยเพื่อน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 
เอาว่าไง เฮ้ยอะไรอย่างกับว่าซานตาคลอสจะให้ของน่ะ
ใช่เพื่อน
เออเฮ้ย เอาจริงเหรอ
ใช่เพื่อนนี่นี่ดูดาบสุดหล่อเท่ของฉันดิ
มันคือดาบอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะดาบก้ามปูมั้ง
ก้ามปูสีแดง อะไรเนี่ยดาบกุ้งดาบดาบปูเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าได้จริงเนี่ยเฮ้ย
แน่นอนนะเพื่อนนะฉันดีใจมากเพื่อนนะโหคุ้มจริงๆนะที่ทำต้นซานตาคลอสต้นนี้นะเพื่อนนะ
โอ้ ขอบคุณครับคุณซานตาคลอสแล้วของเราล่ะ ของตัวล่ะ
นี่ไงข้างๆ
โอ้ โอ้ย ช่วยจะได้ไปเพียกปะ
เฮ้ยเพื่อน นายขอพรจากซานตาคลอสนะนายต้องได้แน่ๆเพื่อนนะ
เฮ้ยหวังว่าเขาจะได้ดีโอ้ซัดจะไม่เหลือเนี่ยเอ้ยผายมาทองกับขนมปังเออได้
เพื่อนนะเพื่อนนะทีนี้ถ้าได้อุปกรณ์นี่มาเนี่ยเราได้ทำเงินได้หลายบาทเพื่อนนะ
น่าเสียเนี่ยนูบเอาละ ฮึบ โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้
นี่มันพี่แอ็กซ์หรือเปล่าโอ้โห โอ้ Merry Christmas คริสต์มาสจงเจริญ
คริสต์มาสจงเจริญ
โอ้โห โอ้พระเจ้า เอาละ ให้ได้มาอย่างนี้แต่ว่าเราหนาวมากเลยนุ๊บ
เช้าหน่อยนะเพื่อนนะเรามาการไปหาเงินกับเพื่อนมานะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่เพื่อตอบแทนคุณซานตาคลอสที่ดียังไงล่ะฮะ
ซานตาคลอสเออ โอเคได้ได้ได้
ได้เพื่อนนะเอาล่ะเดี๋ยวฉันไปล่า monster มันนะรับรองว่าได้เงินเยอะแน่ๆเลย
ขนาดเลยเหรออ่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาแร่นะนุ๊บนะ
โอเคเพื่อนนะสู้ๆนะเพื่อนนะ
เอาล่ะโอ้ยหนาวก็ยังทนไปแล้วจ้าเฮ้ย เฮ้ยเหมืองเหมืองเลยจ้า พี่มาแล้วเหมือง โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยแขกโอ้โหอุ้ย นี่เป็นแอคอะไรวะเนี่ยโอ้โห เพลงพระเจ้าของจริงเนี่ยโอ้โห นี่มันจะไม่มีมาพังเลยเนี่ยโอ้โหแรงเกินแรงเกินโอ้โหเต็มตัวเลย เฮ้ยเอาละถ้าเราขุดเพชรได้แล้วก็ มันต้องเยอะแน่เลยถ้าเราขุดนี่ได้เยอะขนาดนี้ แล้วเป็นเพชรจะขนาดไหน เฮ้ยเอาละขุดทางนี่เลยนี่นะพี่ อู้อะไรไม่รู้ขุดก่อนขุดก่อนนี่แน่ เอาละโอ้ยอู้ทานอู้ทะลักทะลักทะลักโอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพชรอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเพชรเหรอเพชรเหรอไหนไหนอู้อู้อู้ เอาละขุดหน่อยแล้วกันนะครับอืม อุ้ยอืม โอ้โหโอ้โห โอ้ my god โอ้โห อุ้ย สิบเจ็ดเมตร โอ้โห โอ้โห สามสิบสองเมตรโอ้โหสี่บล็อกสามสิบสองเมตรโอ้โห ซานตาคลอสผมรักซานตาคลอสก็เนี่ย โอ้โห โอ้ my god อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยฮะตะวันมันปีลงมาไม่เคยเจอพี่แอ๊กกากาทำไมไม่ได้เลยเนี่ยโอ้แต่เป็นว่าพี่แอ๊กซานตาคลอสว้าว อะไรกันครับเนี่ย อ่าถ้าเราลงไปเออสเต็ปเทพอย่าเฮ้ยอืม จึ๊บจึ๊บนี่แน่เอาละแค่นี้แหละ <laughs> เพชรจ๋าพี่มาแล้วจ้าพี่มาเพชรน้องแล้วนี่แน่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม ไหนไหนไหนขอเพชรหน่อยเพชรหน่อย อู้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 โอ้โหโอ้โหพระเจ้า ว้าว หกสิบสี่เม็ดรวยโอ้ยโปรได้ยังได้แหละโอ้โห ดูดูอุ้ย อันนี้ไม่ค่อยใช้ทิ้งไป นี่เนี่ยโอ้โห เอาละเดี๋ยวตาหาไม่ตัดแล้วใหญ่ ชื่อเหิมเหิมโอ้โห เอาละเวลากลับบ้านเลยเนี่ยโอ้ย เฮ้ยหนาวดีเนี่ยสัญญาเลยถ้าเอาเพชรไปขายได้ตังมาแล้วก็เฮ้ยสุดยอดหนาวจับหรูๆเลย เฮ้ยพอดีต้นซานตาคลอสเฮ้ย ถ้ามีไก่งวงก็คงมากินเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเอาไอ้นุ๊ก
อ๋อว่ายังไงเพื่อนเป็นไงบ้างหาแร่
เอ้ยอย่าตกใจนะเว้ยนี่เลย นี่
อะไรอ่ะ
แร่ amethyst ไงล่ะ
amethyst มันมันแตกต่างยังไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วเพชรอ่ะ
โอ้โหเพชรโอ้โหเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ
เออนั่นสินะเนี่ยอ๋อแต่พอพี่เอ็กนี่สีเนี่ยนะโอ้แจ่มเลยแล้วนายเป็นไงบ้างนุ๊บ
โอ้โหบอกเลยว่าฟันทีเดียว one shot one kill นะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหโหเงินโอ้โห เฮ้ยโอ้สุดยอดเลยนุ๊บ
แน่นอนนะเพื่อนนะพลังของดาบคุณซันตาคลอสนี่ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ
โอ้ยนี่เราจะหาเงินได้เรื่อยๆทีนี้โอ้ยเก็บเพชรก่อนเลยโอ้ย นี่เราจะรวยไหมเนี่ยนุ๊บ
ใช่เพื่อนนะ
โอ้ยไปหมูปิ้งเหรอให้เท่าไหร่นุ๊บเพื่อน
แน่นอนนะนี่ซื้อหมูปิ้งมาเขาทำมานะโอ้ยหมูปิ้งร้อนๆอุ่นๆนะเพื่อนนะ
โอ้ยไม่ไม่กลัวไหมเพื่อนนะ
ไม่กลัวเอานะเพื่อนนะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะเพื่อนนะอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาว่าไง Merry Christmas นะเพื่อนนะ
เอ้ย Merry Christmas นุ๊บ
อ่าเอานะนะเราต้องพาไปด้วยกันนะเพื่อนนะปีหน้าเราต้องพาด้วยกันนะต้องทำต้นซานตาคลอสที่แจ่มกว่านี้นอนนะเพื่อนนะ
ได้เลยฉันจะจ้างคนทำต้นซานตาคลอสแจ่มๆนะอืม บอกเลยเอาละแล้วปีหน้าจะขอไอเดีย
ปีหน้าเหรอไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าพาไปปีหน้าก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ
เออได้เลยเลย
โอเค เราจะต้องสร้างบ้านใหญ่ให้ได้เลย
<laughs> จะล้อกันนะ
Two thousand years later.
นี่ก็ผ่านมาทั้งปีหนึ่งแล้วเสียเนี่ยเฮ้ย มีบ้านหลังใหญ่ร่ำรวยเฮ้ยในสุดคริสต์มาสสักทีใช่ไหมนุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห แต่งตัวผู้ดีแล้วนะ
นายก็เหมือนกันนะเพื่อนนะเพื่อนนะ
โอ้โหแล้วถึงนั้นเนี่ยแม่แต่ชุดนี้มันรู้สึกอุ่นๆเลยเนี่ย เฮ้ยเอาล่ะ นี่เราก็ทำเงินตั้งมากมายช่วยเหลือคนอื่น แล้วปีนี้ได้ขอพรอะไรฮะนุ๊บ
ฉันนั่นละ ไม่บอกละกันนะเพื่อนนะ
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เธอหน้านะแต่ว่าฉันมีของขวัญให้กับนายนะ
ของขวัญอะไรอ่ะ
ดูข้างนอกสิเพื่อน
ข้างนอกเหรอ เดี๋ยวจะบอกนะว่า เฮ้ย นี่มันต้นคริสต์มาส แบบอย่างดีนี่นะเฮ้ย ไปตรงไหนอะฮะนุ๊บ
แน่นอนนะครั้งที่แล้วฉันขี้เกียจเองแต่ครั้งนี้ฉันไปหาให้นายนะเพื่อนนะ
โอ้โห น้ำตาแทบไหลนี่ใช่นุ๊บจริงไหมเนี่ย
เอ้ยนุ๊บเองนุ๊บคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อเท่กว่าเดิม
โอ้โห คำคมแม่ ว้ายคำคม
เอ้ยเอาละนะเพื่อนนะทีเหลือนะก็ตกแต่งตามสบายเพื่อนนะเพื่อนนะแล้วน่าจะขอพรอะไรอ่ะ ไม่บอกโอ้โถเอ้ยบอกเถอะนะเพื่อนนะ
เออบอกนะเอาละในเวลาไปตกแต่งแล้วทีเนี่ยอืมของพร้อมเอาละ แม่เตรียมการมาชามันก่อนเอาละ ได้เวลาเตรียมตัวแล้วเอาละ เอาอะไรเรียบร้อยก่อนจึ๊บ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 โอเค เอาละคิดว่าข้างบนเนี่ย ปีแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาดาวข้างบนใช่ไหม แต่ต้องเอาดาวไว้ข้างบนให้ได้เลยฮึบอืมขึ้นก่อนขึ้นก่อน มีดาวดินมา ทีนี้พวกนี้มันจะแบบมีราคาถูกหรือขุดได้ตามอันนี้แต่มันก็มีค่านะเอาไปขึ้นที่สูงไงล่ะ เอาละเอาละอืม เอาละเฮ้ยนี่ไง มาแล้ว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 เอาละผมมาแล้วครับพี่ ปึ๊บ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 นี่แน่ เอาละ ตกแต่งไงดีวะ ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาดินมาก่อนอ่าดินมาก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บอืมจึ๊บจึ๊บโอเค เอาละทำเป็นรูปดาว เอ วางอย่างนี้ละกันให้มันเจิดจ้าหน่อย ฮึบฮึบอืมฮึบโอเควางอย่างนี้ อึ๊บโอเคต่อไป วางตรง ขอลงหน่อยกันนะเอ้ยอืมอืม ลงหน่อยลงหน่อย เอาละวางตรงนี้ แล้วก็ลงไปขั้นหนึ่ง มองไม่เห็น ฮึบ แล้วก็วางนี่นี่แน่ เริ่มกลายเป็นดาว หรือเปล่า ฮันแน่ เริ่มกลายเป็นดาวนี่ว่าโอ้ต่อไปประดับด้วยอ่า เลสโตนบอกแล้วกันอึ๊บ เอาละมันเหมือนเป็นอ่า ยังไงดีอะเอา เอาว่ามันก็สวยแล้วกันนะ วางรอบๆรอบๆตามความสวยงามของต้นไม้เอ้ยลวกอืมโอเค สักหน่อยสักหน่อยสักนิดสักหน่อย โบกนิดสวัสดหน่อยเอาละต่อไปก็คือต้นนี้นี่เนี่ย วางงี้เลย มันห้อยเหมือนรูปประคำใช่เปล่าวะไม่ใช่ ฮึบอืมโอเคโอเค ค่อยเป็นต้นเป็นคนหน่อย ฮึบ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 อืม เอาละอึ๊บนี่แน่ อ่ะตรงนี้ก็อีกสักนิดนะนี่แน่วางให้เยอะๆเลย แม่เริ่มเป็นต้นคริสต์มาสขึ้นมาแล้วสินะเนี่ยต่อไปเจ้าสีนี่สีขาวไม่ได้วางเลย ขึ้นวางหน่อยดีกว่าฮึบ รู้สึกว่าเราเสียเวลามากเนี่ยเอ้ย เอาละอืม หากก็ต้องเรียกลูกมาเพื่อมาขอพรครับต้นรับรองว่าเราอาหารได้กับคุณซันต้าเยอะอย่างแน่นอนเอาละ ฮึบ ฮึบโอ๊ยจึ๊บปุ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 ๊บ ฮึบฮึบนี่แน่วางตามใจเราเลย ชอบไหนก็วางนั่นแหละอื้อจึ๊บอืมนี่แหละ นี่แหละนี่ว่าต้นคริสต์มาสอืมที่เราใฝ่ฝันเอาละ น่าเสร็จเรียบร้อยแล้วว้าวนี่แหละต้นคริสต์มาสของเรา เอาละต่อไปก็คืออาหารที่เนี่ย เฮ้ยนูบนูบ
ฮะ อะไร
มาเอาให้อาหารให้มาให้อาหารสิ
อาหารแล้วก็ได้เพื่อน
โอเคได้เลยเลย ละเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวรอหนึ่งเฮ้ย โอ้โห ปีนี้จะจัดเต็มจริงเนี่ยเฮ้ย เค้กเหรอเดี๋ยวนะเค้กแต่งงานเฮ้ยมันได้ไงอ่ะ
ฮะก็เผื่อว่าลุงซานต้าคลอสเขามีเอ่อมีอย่างว่านะ
ไม่มีเลยนะโถเอ้ยแต่นั้นก็ยังมีเค้กช็อกโกแลตแล้วก็นี่ไงนมเป็นคุกกี้แล้วก็เดี๋ยวนะฮอทดอก
แน่นอนนะเพื่อนนะเราของที่เขากินได้ให้กับเขานะบางทีบางอย่างแล้วก็จะเอาหมูมาให้มันก็ไม่ใช่
เออก็จริงนะ เอาละ ละขอพรกันนะ
แล้วน่าจะขออะไรเพื่อนนะ
ฉันเหรอ ฉันเอ่อ
ขออะไรฮะแค่นี้จะมีไม่พอไงเพื่อนนะ
เฮ้ยพอนี่แค่จะขอว่า ขอให้ ทุกๆปี แล้วก็ทุกๆคนที่มาขอพรต้นเนี้ย มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องทนหนาว คือง่ายขอให้ ไม่มีต้นเอ่อ คริสต์มาสแล้วกันนะ
ฮะเอาจริงเหรอเพื่อน
ก็จริงดิ ก็ขอไม่มีคริสต์มาสกันอยู่เงี้ยคนที่เขาไม่มีตังค์เนี่ยก็หนาวไม่มีบ้านอยู่อีกขอให้คริสต์มาสนี้ เป็นทุกๆปีแต่ก็นะไม่ต้องมีความหนาวก็ได้คริสต์มาสอยู่ในใจเรา
โอ้โหพูดซะซึ้งเลยอ่ะฉันขอมันนายกันนะเพื่อนนะ
เอางั้นเหรอ
เออนะ
ของั้นเลยเหรอโอเคแน่ใจเหรอ
แน่ใจเพื่อนนะแค่นี้ฉันมีความสุขมาพอเพื่อนนะ
เอาล่ะ ก่อนที่ต้นคริสต์มาสนี้จะหายไป ตามนั้นครับคุณซานตาคลอสผมขอร้องล่ะ
ขอร้องล่ะครับคุณซานตาคลอสช่วยอยู่หิมะทีผมหนาวจะตายห่าแล้วโอ้เดี๋ยวใจเย็น หนาว
อ๋อจริงเอาละ สาธุสาธุ
สาธุด้วยเหรอ
เออนะ
สาธุสาธุเออ
เอาละเอาละเรารอผลคืนนี้ว่าคืนนี้เป็นไง
โอเคเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยถอดชุดทาซิโดเลย เฮ้ยเอานุ๊บ
อ่าว่าไงเพื่อนอากาศช่วงนี้แจ่มใสเพื่อนนะ
เฮ้ยแจ่มใสมากเลย โอ้ยบอกว่าโอ้ย ต้นซานตาคลอสเราไม่ต้นคริสต์มาสเราหายไปแล้วอ่ะ
ก่อนนะนี่คือคำขอของเราไงเพื่อนนะ
น่าเสียเนี่ยอากาศก็อุ่นขึ้นโอ้ย หวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตจนสงบสุขได้เนี่ย
ก็คงงั้นละเพื่อนนะมางั้นเราก็ไปบริจาคของเลยเพื่อนนะสำหรับคนที่ไม่มีที่อยู่บ้านนะจะได้ให้เขามีที่อยู่มีของกินกินนะ
เออได้นุ๊บว่าแต่ใครจ่าย
เออฉันจ่ายก็ได้นะโอ้โหสุดยอดพ่อพานุ๊บมา เราไปช่วยคนดีกว่านะปีนี้จะเป็นปีคริสต์มาสที่ดีแน่ๆเลยเพื่อนนะให้เราสองคนช่วยกันนะ
ไอ้น่าจะเนี่ยเอาละ ไปแบบปะ
ไป
เอาละไปเลย